สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งตลาดนัด ตลาดนัดตุรกีเนาะค่ะเนาะว่ามันเป็นจั่งใดค่ะไปเบิ่งกันค่ะ เนี่ยค่ะก็สิมีหัวเผือกหัวมันต่างๆเนาะค่ะเนาะเป็นของทั้งตุรกีทั้งยุโรปแน่เนาะค่ะเนาะสิมีผลหมากรากไม้ค่ะอุ้ยปักเชอรี่มีแล้วตัวนี้แม่ป้าดปักเชอรี่เขาเจ้ามีขายแล้วค่ะหน่วยบักใหญ่โลละตีสักสิบสองยูโรนะคะว่าท่านได้เป็นตากินบันไดดอกค่ะมันจะเป็นตลาดนัดตลาดกลางแจ้งเนาะค่ะเนาะเบิงโอ้ยเบิงเขาเจ้ามีหน้ากากขายพร้อมค่ะ <laughs> มีแบบบ้านเฮาเลยไหมคะโอ้ยคือแพงแท้อันละอืมอันละหกยูโรอันบางบางอันก็สิบยูโรบางอันก็หกยูโรเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะนี่เขาเจ้าโอ้สิบยูโรเก้ายูโรเก้าสิบเก้าขาดอีกเซนหนึ่งกับสิบค่ะ <laughs> เบิ่งไปน้ำกันค่ะคิดฮอดตลาดบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะแต่อยู่กลางแจ้งสิผู้เฒ่าผู้โทก็บ่พากันใส่อั่นบ่พากันใส่หน้ากากเลยค่ะอันนี้ก็สิเป็นดอกไม้ต่างๆเนาะค่ะเนาะอันนี้อันอยู่เบอร์ลินนะคะเด้อมันก็สิมีดอกไม้เมืองหนาวต่างๆอันนี้เริ่มสิเข้าหน้าร้อนเนาะค่ะเนาะเขาเจ้าก็เริ่มเอาดอกไม้ออกมาขายค่ะจักดอกอีหยังเป็นดอกอีหยังเนาะค่ะเนาะเบิ่งไปนำกันค่ะมื้อนี้ข่อยสิมาหาซื้อบักทุเรียนก็บ่ฮู้ว่ามันสิมีขายบ่เนาะค่ะเนาะคือดอกไม้บ้านเฮาบ่ค่ะพี่น้องคะ อืม งามบ่ค่ะงามบ่งามบ่ ค่ะพี่น้องค่ะเบิ่งดอกไม้ งามเนาะค่ะเนาะ ฮัลโหล
Hi.
อันนี้มันใกล้สิเข้าหน้าร้อนแล้วก็สิมีดอกไม้เมืองร้อนเนาะค่ะเนาะ
Ja, ja, Chef
งามบ่ค่ะงามบ่ ไปค่ะเบิ่งย่างไปนำกันเนาะค่ะเนาะ ไปเบิ่งอยู่ ไปเบิ่งร้านเอเชียเนาะค่ะเนาะ ประเทศเยอรมันเขาเจ้าเปิดแล้วเด้ค่ะ เปิดร้านขายเสื้อผ้าเปิด ห้างหม้องช้อปปิ้งอีหยังเบิดเลยเด้อค่ะ แต่ว่าเราก็ป้องกันตัวเองเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็สิเป็นนั่นถนน ถนนชลอสตาเซอร์เนาะค่ะเนาะชลอสที่มาจากอัน ที่พระราชวังนะคะชลอสตราเซอร์ค่ะ นี่ก็สิเป็น shopping mall เนาะค่ะเนาะ หม้องช้อปปิ้ง หม้องคนมาย่างมาหยัง เนาะค่ะ ส่วนมากสักคนก็สิบ่ใส่หน้ากากเนาะค่ะเนาะ มีบ้างประปราย สวัสดีแบบเป็นทางการอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะ บางหันกับพาพี่น้อง พาพี่น้องไปไปเลาะตลาดเนาะค่ะไปเลาะตลาดอยู่ อยู่ในเบอร์ลินเนี่ยแหละค่ะมันเป็นตลาดของคนตุรกีเนาะค่ะมันก็สิผสมกันค่ะตุรกีกับอัน เยอรมันเนาะค่ะเนาะมันก็สิมีผสมปนเปกันไปบัดนี้มาเบิ่งกันค่ะว่าข่อยไปร้านเอเชียได้อีหยังมาเนี่ยเนาะค่ะเนาะมาค่ะ ค่ะ มาเบิ่งกันค่ะว่าข่อยได้อีหยังมาแน่เนาะค่ะ พี่น้องคะได้ขนมค่ะ <laughs> ขนม ขนมกะหรี่ปั๊บ แม่นบ่ค่ะ เขาเอิ้นหยังซี่บ่อัน ใส่เผือกเนาะค่ะ อันราคาห้ายูโรห้ายูโรกะ เป็นเงินไทยกะร้อยกว่าบาทเนาะค่ะ ร้อย ถ้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งเหรียญเท่ากับสามสิบห้าก็น่าสิประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ายูโรเนาะค่ะเนาะ อันนี้ค่ะ ถามว่าแพงบ่เขาเฮ็ดกินเองบ่ได้เลยว่าบ่แพงเนาะค่ะ <laughs> ต้นหอม ต้นหอมคือเก่าค่ะ อัน หนึ่งยูโรยี่สิบเซนต์เนาะค่ะเนาะมื้อนี้ของสิแพงกว่ามื้อนั้นเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็หนึ่งยูโรยี่สิบเซนต์แล้วแต่ว่ามื้อใดของหลายของน้อยเนาะค่ะ อันนี้นี่บ่มั่นใจค่ะ เพราะว่าบิลมันอยู่ในรถเนาะค่ะเนาะสิประมาณสองยูโรกว่าๆนี่แหละค่ะ พริกหนึ่งยูโรเก้าเก้าค่ะ ลูกชิ้นปลา อันนี้ลูกชิ้นหมูค่ะ อุ้ย พี่น้องป้องไปค่ะมื้อนี้ไปอั่นไปร้านนั่นไปร้านวินลอยบ่มีบักทุเรียนเนาะค่ะ ปกติแล้วเขาเจ้าสิแกะบักทุเรียนไว้แบบ บักอย่างเต็มชั้นเลยเนาะค่ะเนาะ ทุเรียนอยู่นี่บ่แพงเด้อค่ะคันสิว่าไปแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันการขนส่งมันอาจสิแย่เนาะค่ะเนาะมันสิบ่คือเก่าค่ะ ดีคือกันค่ะสิได้บ่ต้องมีกินเนาะค่ะ <laughs> ได้ปลากระป๋องคือเก่า ปลากระป๋องมันประโยชน์มันหลายเนาะค่ะเนาะต้มยำก็ได้ แจ่วก็ได้เนาะค่ะยำก็ได้เนาะค่ะ เฮ็ดได้หลายๆอย่างเนาะค่ะ ปลาดุกค่ะปลาดุกค่ะปลาดุกได้ปลาดุกสองแพ็คเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เนาะ นี่ แล้วก็ บักอึค่ะ บักอึราคา หนึ่งยูโรสี่สิบเซนต์ค่ะ เป็นหยังยังค่อยซื้อจั่งซี้ซื้อจั่งซี้มันนั่นถ้าซื้อเป็นหน่วยมันก็บ่ได้แพงดอกค่ะ เพียงแต่ว่าเราซื้อยกหน่วยมาเรากินบ่หมด มันก็สิได้ถิ่มเนาะค่ะ แต่อั่นซื้อมาจั่งซี้อั่นกินเท่าใดก็ ซื้อมาเท่านั้นเนาะค่ะเนาะข้อยสิซื้อบักอึมาแกงใส่เห็ดไหมค่ะ พอดีมีใบผักอีตู่เนาะค่ะเนาะ แล้วก็ ข้าวต้มผัดข้าวต้มมัดข้าวต้มมันเขาเจ้าข้าวต้มผัดล่ะค่ะ แซ่บเด้ค่ะ ก็สิแช่ช่องฟรีซไว้ซะก่อนเนาะค่ะเนาะยามเราอยากกินยังค่อยเอาออกมากินสิไหมค่ะ อัน เอามาละวางไว้ให้มันละลายแล้วเราจั่งไปอุ่นเนาะค่ะเนาะ หรือสิอุ่นเลยก็ได้ค่ะ มันมันกินได้คือกันค่ะแซ่บคือกันเนาะค่ะเนาะ แล้วก็พี่น้องค่ะ <laughs> ได้เสื้อมาโตหนึ่ง อัน ว่าสิบ่ซื้อดอกค่ะซื้อหยังมามันก็นุ่งบ่ได้ มันอ้วนค่ะ อันเสื้อผ้าข่อยน่ะเต็มตู้อยู่ค่ะพี่น้องป้องไปข่อยสิใส่ได้อยู่บ่บ่แค่บ่กี่โตเนาะค่ะเนาะ อันอ้วนแฮงช่วงปีสองปีมานี่น้ำหนักขึ้นหลายขึ้นมาสิบกว่าโลแล้วข่อยก็ ก็คิดว่าดัดสันดานเจ้าของสิบ่ซื้อใหม่เนาะค่ะสิทารถเอาให้มันใส่ให้ได้ <laughs> ชาติหน้าสิได้บ่พี่น้องค่ะพี่น้องค่ะเบิ่ง เสื้ออันเสื้อหน้าร้อนไหมคะคือคือเสื้อผู้เฒ่าบ่บ่คือดอกเนาะค่ะเนาะ สาวบ่เมืองดูหน้าเฮือนเฮาทอโลกา คือผู้เฒ่าบ่พี่น้องค่ะ อันแต่ว่าอันเสื้อผ้าเป็นชุดเป็นชุดน่ะมันก็หลายอยู่เด้ค่ะมันมันหลายอยู่อันข่อยก็สิใส่เสื้อผ้าก็แค่บ่กี่ตัวเองเนาะค่ะเนาะ อันพี่น้องสังเกตเบิ่งเด้อค่ะข่อยสิอัน เป็นคนที่ใส่เสื้อผ้าอยู่แค่บ่กี่โตนะคะ อัน สิใส่ของเก่าวนไปวนมาใส่แล้วก็ซักซักแล้วก็ใส่เนาะค่ะเนาะบ่ฮู้คือกันว่าเป็นคนอิหยังจั่งซี้ค่ะ <laughs> บ่ค่อยใส่ เกิบคือกันเด้อค่ะใส่คู่ใดก็สิใส่แต่คู่นั้นกระเป๋าคือกันค่ะใส่ใบใดก็สิใส่แต่ใบนั้นเนาะค่ะเนาะ โบราณเนาะค่ะ <laughs> เสียดายอยู่มื้อนี้บ่อั่นมื้อนี้บ่ได้กินนั่นบักทุเรียนเนาะค่ะแต่ก็บ่เป็นหยังค่ะ จั่งค่อยกินใหม่ เดี๋ยวจะค่อยกลับบ้านเฮาไปกินใหม่เนาะค่ะ ได้เท่านี้ล่ะค่ะก็บ่ได้อิหยังแต่ว่าของแฟนน่ะค่ะอัน พี่น้องคะบ่ต้องห่วงเลาเด้อค่ะเพราะว่าแฟนน่ะเลาสิกินอาหารข้างนอกบ้านเนาะค่ะ อันข้อยก็ไปกินนำเลาอยู่ค่ะไปกินนำเลาอยู่อาทิตย์หนึ่งก็สิไป ทำหน้าที่อยู่มื้อหรือสองมื้อเนาะค่ะนอกนั้นก็เลาก็ไปกินเองหรือว่าคันมีอิหยังเลาก็หากินอยู่ในบ้านค่ะเลาบ่ได้อั่นยากเนาะค่ะเลาหากินเลามีอั่น ขนมปังมีอั่นอิหยังของเลาเลาก็หากินเลาเป็นคนนั่นง่ายๆเนาะค่ะง่ายคือกันค่ะ <laughs> แต่ว่าข้อยอยากยากกว่าเลาจักหน่อย อัน ค่ะคลิปนี้ พาพี่น้องไปเลาะอัน ไปเลาะอยู่เบอร์ลินแล้วก็ซื้อของ ก็สิพอไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะจั่งพ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ